สวัสดีแฟนๆมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะฮะ ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะฮะสำหรับศึกใหญ่แห่งปีอย่าง WrestleMania นั่นเองนะฮะซึ่งปีนี้ปี 2021 นี้ก็จะจัดเป็นครั้งที่ 37 แล้วนะครับ WrestleMania ครั้งที่ 37 ที่จะถึงนี้นะฮะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 11 เมษายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับหรือว่าตรงกับที่ประเทศไทยเนี่ยก็ประมาณเช้าของวันที่ 12 นะครับผมแน่นอนว่า WrestleMania เนี่ยเป็นศึกใหญ่ระดับโลกนะฮะนั้นย่อมต้องมีแมตช์การปล้ำมันๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะนอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ความตื่นเต้นความเซอร์ไพรส์และอื่นๆอีกมากมายเช่นกันนะครับที่เกิดขึ้นในศึก WrestleMania ในแต่ละปีที่จะสร้างความสุขความบันเทิงให้กับแฟนๆมวยปล้ำทั่วโลกนะฮะและวันนี้นะฮะสถานีมวยปล้ำก็จะขอนำเสนอแมตช์มวยปล้ำที่เกิดขึ้นที่ศึก WrestleMania นะฮะแต่ไม่ใช่แมตช์ธรรมดาแต่อย่างใดครับผมจะเป็นแมตช์การปล้ำที่จบอย่างรวดเร็วจนต้องอึ้งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นมาดูกันเลยครับผมว่าจะมีแมตช์ไหนกันบ้างนะฮะและจะโหดมันฮาแค่ไหนกันครับผมกับ 5 แมตช์การปล้ำใน WrestleMania ที่จบโคตรเร็วแต่ความฮาไม่จบครับผม มาดูกันที่อันดับที่ 5 เลยนะฮะพ่อหนุ่มกล้ามโตกับการเผด็จศึกในเวลาเพียง 6 วินาทีนะฮะอันดับที่ 5 นี้ก็เป็นแมตช์ระหว่าง The Rock นะฮะปะทะเอริกโรแวนนะครับผมซึ่งเกิดขึ้นที่ WrestleMania ครั้งที่ 32 นะฮะ The Rock เนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นสุดยอดตำนานมวยปล้ำนะฮะกล้ามโตหัวโล้นสุดเซ็กซี่ขยี้หัวใจนะฮะมาถึงเนี่ยพี่แกก็เปิดตัวอย่างเท่เลยนะฮะพร้อมกับจุดไฟเผาป้ายชื่อตัวเองนะฮะที่อุตส่าห์สั่งทำมาอย่างแพงนะครับแต่ว่าก็มาจุดไฟเผาทิ้งในงานซะงั้นนะฮะก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะฮะระหว่างทางเดินเนี่ยก็มีสาวๆสวยๆมายืนเต้นกรีดการ์ดคอยเชียร์อยู่นะฮะพี่ร็อกเนี่ยก็บอกว่าเป็นยังไงล่ะน้องดูกล้ามพี่ซะก่อนสิใหญ่โตมโหฬารเท่ระเบิดระเบ้อลีลาเหลือเกินนะครับจะบอกให้เลยกว่าจะเดินมาถึงเวทีเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็มาถึงเนี่ยพี่ร็อกแกก็ไม่รอช้านะครับทักทายแฟนๆก่อนเลยนะฮะอันดับแรกนะฮะแน่นอนว่าเขาคือนักมวยปล้ำที่ได้ฉายาว่า The People's Champion นะฮะและพี่แกก็พูดพร่ำเพรื่ออะไรไปอยู่นานมากๆจนครอบครัวไวแอดนะฮะถึงก็ทนไม่ไหวออกมาขอขัดจังหวะสักหน่อยนะครับ <laughs> พูดอยู่ได้รำคาญเหลือเกินเมื่อไหร่กูจะได้ออกสักทีเบรไวแอดนะฮะมาถึงก็ไม่ลีลานะด้วยความที่รำคาญ The Rock โม้เนี่ยก็เลยโม้ต่อซะเลยนะครับผมก่อนจะท้า The Rock ต่อยนะฮะแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ยอมขึ้นต่อยครับผมส่งลูกน้องไปต่อยแทนครับนี่มันป๊อตระดับไหนกันแน่วะเนี่ยออกมาขัดจังหวะเขาแล้วส่งลูกน้องไปตีเขาเนี่ยทุเรศยิงเลยนะฮะเอริกโรวันก็บอกโอ้เดือดร้อนข้าพต้อยอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่ข้าพต้อยเป็นแค่แกะขาวใสซื่อบริสุทธิ์ตัวหนึ่ง The Rock บอกมาเลยและแมตช์ก็กำเนิดขึ้นนั่นเองครับผม The Rock ปะทะเอริกโรแวนที่ WrestleMania ครั้งที่ 32 นะเป็นที่มาของคำว่าหัวล้านชนกันนะฮะใครชนะแมตช์นี้เนี่ยจะได้ยาผูกผมไม่เป็นรางวัลนะครับและเมื่อระฆังดังขึ้นนะครับโรแวนเนี่ยก็เตรียมตัวจะต่อยอย่างเต็มที่นะครับแต่ปรากฏพี่ร็อกนี่คือหลบได้แล้วจับ Rock Bottom เรียบร้อยเลยครับจบแมตช์กดนับ 3 ไปเลยนะฮะคว้าชัยไปอย่างง่ายดายความยาวของแมตช์แค่ 6 วินาทีเท่านั้นเองนะครับหัวล้านชนกันนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำเอาคนดูเฮได้ดังมากพอสมควรนะฮะแต่ว่าเมื่อคิดดูดีๆแล้วเนี่ยก็เป็นการฝังศพ Wyatt Family ไปทางอ้อมนะครับ อันดับที่ 4 นะฮะเมื่อจอห์นซีนาท้าต่อยกับสัปเหร่อครับผมมาที่อันดับที่ 4 นะจะเป็นแมตช์การปล้ำระหว่าง The Undertaker ปะทะจอห์นซีนาที่ WrestleMania ครั้งที่ 34 นะฮะจอห์นซีนานี่ก็แน่นอนว่าเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำพระเอกของวงการนะฮะปีนั้นเนี่ยพี่จอห์นแกเนี่ยก็ท้า The Undertaker มาปล้ำที่ WrestleMania ครั้งที่ 34 ครั้งนี้ท้าทายอยู่ตลอดหลายเดือนนะฮะใช้เวลานานมากๆท้าแล้วท้าอีก อันเดอร์เทเกอร์ก็ไม่ปรากฏตัวสักทีนะฮะพี่จอห์นเนี่ยทั้งด่าทั้งแขวะทั้งกวนตีนสารพัดนะฮะแต่อันเดอร์เทเกอร์ก็ไม่ปรากฏตัวไม่ออกมาตอบรับคำท้าแต่อย่างใดนะครับผมสงสัยคิดในใจว่านอนกอดเมียอยู่ที่บ้านและฟังพี่ตูนไปด้วยน่าจะสนุกกว่านะครับผมทำเอาพี่จอนเนี่ยถึงก็เซ็งเลยทีเดียวนะฮะต้องมานั่งดื่มเบียร์ย้อมใจนะฮะเป็นคนดูอยู่ข้างเวทีที่ WrestleMania ครั้งที่ 34 ครับผมแต่แล้วเนี่ยกรรมการก็มากระซิบอยู่ข้างหูบอกบักจอนเนี่ยนะครับว่ามีคนอยากสู้ด้วยนะครับพี่จอนเนี่ยเมื่อได้ยินอย่างนั้นนะฮะก็ไม่รอช้าครับรีบวิ่ง4คูณ100กลับไปเปลี่ยนชุดอย่างรวดเร็วนะฮะแต่ถ้าว่าคนที่ออกมาสู้ด้วยเนี่ยไม่ใช่อันเดอร์เทเกอร์แต่อย่างใดแต่กลายเป็นเอไลอัสนะครับผมมือกีตาร์วงคาราแบนนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนตั้งชื่อวงนะฮะพี่จอนเนี่ยเซ็งเลยครับบอกตูจะสู้กับสัปเหร่อตูไม่ได้อยากสู้กับมือกีตาร์วงคาราแบนเว้ยออกมาทำไมไสหัวกลับไปซะแบบนี้ต้องสั่งสอนสักหน่อยและอย่ามาซ่ากับคนหน้าเหลี่ยมอย่างพี่นะเว้ย แต่แล้วครับในที่สุด The Undertaker ก็ออกมาจริงๆนะครับมาโดยการสำแดงอิทธิฤทธิ์อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับดวงจันทร์จากครึ่งดวงกลายเป็นเต็มดวงในเวลาไม่ถึงนาทีนะครับฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าแลบเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะฮะเอาละแมตช์นี้มันแน่นอนครับอย่างต่ำต้องสู้กัน 20 นาทีแน่นอนเมื่อ 2 ตำนานมาเจอกันนะฮะแต่ถ้าว่ามาถึงเนี่ยก็ไม่ต้องพูดมากเลยครับสู้กันเลยครับผมสั่นระฆังปุ๊บ Undertaker เปิดก่อนเลยครับกระทืบแม่งเลยนี่เนี่ยท้าทายกูใช่ไหมกูเนี่ยเป็นผีดิบกูเหนือกว่าคนเหล็กอีกกูจะบอกให้เลยก่อนจะจับซีน่าใส่ท่าไม้ตายตอกเสาเข็มจับกดนับ3คว้าชัยไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะฮะแม้เรียกได้ว่าการเปิดตัวของเขานะครับยาวกว่าแมตช์ซะอีกนะครับเทเกอร์บอกปีนี้ขอโทษทีป๋ารีบกลับบ้านพอดีเมียที่บ้านสั่งให้ไปซื้อน้ำปลากลับไปชงกาแฟให้กินหน่อยช้าไม่ได้เดี๋ยวเมียด่าขอโทษทีความยาวของแมตช์นี้นะจบไปในเวลา2นาที45วิครับผม อันดับที่2นะฮะถ้าแพ้แบบนี้แล้วก็ขอเลิกดีกว่าแมตช์การปล้ำระหว่างเรมิสเตริโอปะทะ JBL หรือจอห์นแบรดชอว์เลฟิลด์นะฮะที่ WrestleMania ครั้งที่ 25 ครับผมซึ่งก็เป็นแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลด้วยนะครับผม JBL นะครับผมนักมวยปล้ำคาวบอยมหาเศรษฐีนะที่ขนาดมาปล้ำเนี่ยพี่แกยังนั่งรถลิมูซีนคันยาวเหยียดออกมาเลยทีเดียวนะฮะแถมหน้ารถเนี่ยยังติดเขากระทิงไว้อีกต่างหากนะฮะรวยซะไม่มีอ่ะและคู่ต่อสู้ในแมตช์นั้นของเขาก็คือเรมิสเตริโอสุดยอดนักมวยปล้ำร่างเล็กใจใหญ่คนนี้ที่ใจถึงบวกหมดไม่สนหน้าไหนทั้งสิ้นพี่เรบอกผมมาเจ็บมาเยอะแต่ใจผมก็ไม่เคยท้อถอยอะไรทั้งสิ้นเรเนี่ยเปิดมาถึงนะฮะด้าน JBL ก็ไม่รอช้าครับผมถีบหน้าแม่งเลยนะฮะนี่แหละแต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์อย่างนั้นเหรอเฮ้ยคิดว่าเจ๋งงั้นเหรอเองอะว่าแล้วก็โมโหนะฮะ JBL กระทืบเรไม่ยั้งเท้าเลยทีเดียวนะกรรมการก็พยายามห้ามใหญ่เลยนะครับบอกยังไม่ได้สั่นระฆังเลยเว้ยมึงจะรีบไปไหน JBL บอกงั้นมึงก็รีบไปสั่นระฆังสิวะโอเคจัดไปกรรมการก็สั่นระฆังตามลำดับนะฮะสิ้นเสียงระฆังปุ๊บเนี่ยเรก็ไม่รอช้าครับผมเตะก้านคอบักเรฟิลสุดไปพาดเชือกพอดีเลยทีเดียวนะฮะและเรก็วิ่งเสริมแรงมานะฮะเตะเข้าที่หน้าโดยท่า 619 ไปอย่างเต็มๆเลยทีเดียวนะต่อด้วยการขึ้นเชือกกระโดดลงมาอัดซ้ำจับกดนับ3คว้าชัยไปได้พร้อมกับกลายเป็นแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลคนใหม่ JBL บอกไม่น่าให้มันรีบสั่นระฆังเลยเว้ยไม่ได้ทันตั้งตัวโดนเตะหน้าหงายแพ้ไปเลยดีนะเลือดกำเดาไม่แตกและนี่ก็ยังเป็นแมตช์อำลาแมตช์สุดท้ายของ JBL นะฮะก่อนที่พี่แกเนี่ยจะประกาศดังลั่นสนามเลยทีเดียวนะฮะว่า I quit นะฮะก็คือยอมแล้วโว้ยเลิกปล้ำแล้วโว้ยนะฮะและถึงอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณ JBL ด้วยนะฮะที่ได้มอบความสุขความบันเทิงให้กับเราตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ถึงแม้จะเลิกปล้ำไปแล้วเนี่ยลุงแกเนี่ยก็มาคืนความสุขต่อในฐานะผู้บรรยายอีกด้วยนะครับผมและล่าสุดก็เข้า Hall of Fame ของปี 2020 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยความยาวของแมตช์นี้เนี่ยเพียง 21 วินาทีเท่านั้นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าส่งสวยให้ JBL ได้อย่างรวดเร็วทันใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะ และอันดับที่ 1 ชาโวนักเลงตัวจริงไม่เคยกลัวใครครับผมมาถึงอันดับที่1นะฮะจะเป็น WrestleMania ครั้งที่ 24 นะฮะเปิดตัวมาก่อนเลยนะครับกับชาโวเกเรโรนะฮะสุดยอดนักมวยปล้ำชาวเม็กซิกันที่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นถึงเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก ECW นะฮะซึ่งค่ำคืนนั้นเนี่ยมาป้องกันแชมป์กับเจ้าปีศาจเพลิงอสุรกายสีแดงตัวโปรดของจอมมารนะฮะเท่านั้นยังไม่พอยังเป็นน้องชายของแฟนบอดี้สแลมอีกด้วยนะครับผมและใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับผมกำลังพูดถึงสุดยอดนักมวยปล้ำร่างยักษ์นะฮะผู้เป็นหนังปีศาจร้ายคนนี้เนี่ยวีรกรรมโชกโชนมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายแล้วก็ลึกลับมากพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเคนเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นในศึก WrestleMania ปีเดียวกันนั่นแหละพี่แกก็ชนะแมตช์ Battle Royale เอาชนะนักมวยปล้ำอีก 20 คนมาได้นะฮะจึงได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์โลก ECW ในค่ำคืนนั้นเลยนะฮะด้านชาโวเนี่ยเปิดตัวออกมาก่อนอย่างเท่อย่างยิ่งใหญ่เวอร์วังมากนะฮะเดินพล่ามออกมาด้วยความมั่นใจนะฮะค่ำคืนนี้เนี่ยผู้ชนะก็คือฉันและฉันจะป้องกันแชมป์โลกไว้ได้เฮ้ยไอ้เคนมันอยู่ไหนวะรีบออกมาดิเดี๋ยวจะกระทืบให้ยับเลยกล้าดียังไงมาท้าชิงแชมป์โลกกับยอดฝีมืออย่างฉันน่ะเอาจนไม่กล้ามาซะแล้วน่ะกรรมการเดินมาสะกิดนะฮะบอกพี่โวพี่โวพี่โวครับชาโวบอกอะไรของแกอย่ามาสะกิดข้านะกรรมการก็สะกิดไม่เลิกนะครับชาโวเนี่ยก็ถามว่าอะไรนักหนาไว้กรรมการเวรกรรมการบอกเคนมาแล้วครับเคนมาแล้วนานด้วยครับผมไหนไหนไหนไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมันอยู่ตรงนี้เลยกรรมการก็บอกอยู่ข้างหลังพี่โวครับพี่โวหันไปดูสิครับชาโวหันมาเอ้าเฮ้ยเคนแกก็มาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเคนบอกไม่ต้องถามให้มากเลยเจ้านะท้าทายข้าไว้เยอะเหลือเกินนะข้าได้ยินหมดแล้วพอกรรมการสั่งตีละครั้งนะฮะเคนก็จับชาโวบีบคอพอดีมือเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ใส่ท่าไม้ตาย chokeslam ไปเรียบร้อยครับเคนจับกดเคนบอก
น้อยแน่ไอ้ชาโวท้าทายดีนักเดี๋ยวจับยัดลงหลุมรักตามไปเยสกับไอ้แดเนียลไบรอันเมื่อกี้นี่เลยนี่
และก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ 5 แมตช์การปล้ำในศึก WrestleMania ที่สุดแสนจะสั้นนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแมตช์เหล่านี้นะฮะท่านใดที่เคยดูครบมาทั้ง 5 แมตช์แล้วบ้างนะฮะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับหรือว่าท่านใดที่มีความรู้สึก หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแมตช์เหล่านี้ก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับและเรามารอดูกันนะครับว่า WrestleMania ครั้งที่ 37 ในปีนี้นะฮะจะมีแมตช์ที่สั้นๆ แบบนี้ให้พวกเราได้เห็นอีกหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมติดตามรอดูแมตช์ไหนจาก WrestleMania ในปีนี้กันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันเลยนะครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถานีมวยปล้ำเอาให้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยครับผมถ้าอย่างไงก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ